ครับ หลังจากพ่อคำเพชรยามเบ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสามเซน สามเซนได้สามตัวนี่แหละพี่น้องนี่ ตูนหน่อยเนาะ สามตัวพอหน่อยตัวหนึ่งเป็นสี่ พอคำเพชรบ่อยากนับมันดอก เฮาบัดนี้มาลุ้นพ่อใหญ่แหล่เฮายามลอบพี่น้อง มาลุ้นพ่อใหญ่แหล่ยามลอบเบิ่งเนาะ พ่อใหญ่แหล่มันกำลังสิดึงลอบพี่น้องเอ้ย มาลุ้นเพิ่นคือเก่าตัวเอ้าเฮ็ดได้เนาะ กำลังสิดึงเนาะ เจ้าเจ้า พี่น้อง ให้แหละ เออมื้อได้ก็ ยกลอบเป่าเรื่อยๆเพิ่นว่า สิมานตัวมื้อนี้เนาะ อ๋อมื้อนี้ละมื้อสิมาน ตรงนี้สักวันแหละน้ำก็ขึ้นล่ะ ที่แรกก็น้ำบกว่าแต่น้ำบ่ขึ้นป้าบ่เข้ารอบน้ำขึ้นแล้วยังบ่เข้าอยู่ มันเป็นจังได๋ซะนะ เอาอ้าอ้าพ่อใหญ่แหล่อ้า เห็นไหนหั่น เฮ้อ โอ้สามสี่เลยพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้ยสามสี่โตบ่ปากหน่อย พี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่แหล่มานขนาด พ่อใหญ่จูมาเทยังบ้านติดเครื่องอยู่กลางพี่น้องเอ้ย เพียของเบ็ดเบ็ดของเพียของบ่ พุ่น เออ เออ เพียเพิ่นของใส่เครื่องดันเอาพี่น้องรุดแล้วบ่ลูกพี่รุดแล้วบ่ รุดแล้วละเบิ่งล่ะ รุดแล้วรุดแล้ว บ่รุดก็ขาดบ่จัก รุดแล้วแหละ ของนะพี่น้องน้ำมันเปลี่ยนทิศ หายเว้ย หายอย่าได้ปลาปนหั่น เฮาบ่มีปลาปนหมอเอ้ย มีจิลีอยู่ป่านี่ ไปสำลัด รุดแล้วบ่ลูกพี่ บ่รุด มือจะคลองก็คลองเนาะ คลองยังว่าได้หันต้อไข่ก็บ่มีนะ เพียคลองพี่น้อง พ่อใหญ่จูมเฮา ฮะพ่อใหญ่แหล่ยังเอาจกเอาปลาอยู่พี่น้องหลังนั้นเพิ่นถือสามโตสี่โต ปลาปาก ปลาปากหน่อย เพียพ่อใหญ่จูมของได้ปลานางกับปลาตูนสองตัวละของยามบ่สุดจ่อย ของต่อไข่แล้วล่ะลูกพี่ไอ้ของว่างนั้นมีหยังวะเทียมันขึ้นมาจังได้คือจังมันไหลลงไตเนาะ ข่อยก็เงิดแล้วข่อยก็ได้ ของข่อยยังว่ามีป้ายไม้สังไพ่
ดีรักไม่ดี
ให้ใส่เครื่องดันแล้วยังบ่หลุด เขาว่าไม่แล้วลูกพี่เอ้ย ให้จูมเปียกของจมอยู่ สายละพ่อใหญ่แหล่ลงมายามอีละบ่นี่ปลดบ่ทันแล้วบ่ปลาจกเอาบ่ทันแล้วบ่ อืมแล้วแหละพี่น้อง
ไปลงไปหากินดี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 พานายห้อยคนมา
เออ
ห้อยลาย
ฮะพี่น้อง มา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  ให้รอพ่อใหญ่แหล่มีหลายลังเพิ่นเอาทั้งเทิงก่อนพี่น้อง เพิ่นจังสิมาสาวแถวนี้เนาะ
สองโต น้อยๆคำถามนี่เกือบทุ่มหมดแล้ว
อืม เออนะ
ก็ได้เลือดทอดให้ร้านไปโรงเรียน
อืมเอาว่าแล้วเว้ย
อยู่น่ะแต่ก็จะอยู่นะ
มาแล้วพี่น้อง
ผมว่า
เพิ่นสิมาสาวแถวนี้แหละนี่นี่เพิ่นปลอมลวงเลงแม่นเบิดละปลอมรอพ่อใหญ่แหล่มาลุ้นเบิ่งบาดนี้สิมานบ่พี่น้อง
สองอันมันได้ที่ยืนอยู่ได้ที่
จักละเศร้าเบิ่งซ้ำมันนั่นละเว้ย <laughs> ยงกันว่าแม่นหาก หากแนงบ่เพิ่นว่าหากแนงเป็นแนวใดหากแนงข่อยก็บ่จัก นี่แต่ผู้เฒ่าว่ายุงว่าแม่นหากแนงว่าซั่นต้นแนงมันนี่บ่ ฮะ นี่ที่ต้นแนง เป็นต้นแนวใดลูกพี่
แมงน้ำ แถวนึง
โอ้หากนี่ซบก็ขึ้นนี่มื้อนี่สะพ่อเพิ่นยังเอามาเว้าเป็นคำพังเพย ยุงคือหากแนงนี่
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่แก่ความบ่ ความลายผู้รู้
ปลอมลายพะโลพ่อใหญ่แหล่แล้ววะ
น้ำบ่ได้ใส่เลือกแนวแก้ปอหมองน้ำก็ไข่บักหลวงก็ได้
อืม เอาเฮ็ดเอาลูกพี่ เฮ็ดเอาแต่งเอา
แก้ออกก็ให้มันไปปลูกใหม่ยามน้ำขึ้นหลายๆบ่
อืม มันหลายผลจักปลอมใดเป็นปลอมใดเนาะปลอมยุงกันกับพ่อแห้งล่ะ
โอ้ยคันอยู่กลางบ่เป็นหยังใส่หลายๆ
แม่นความเจ้าอยู่ได้นี่เหตุผลตัวนี้แต่อยู่ฟังมันบ่บ่จมหรอกเนาะ อ่าอันนี้พ่อใหญ่แหล่
ใส่น้ำมันมันก็บ่ เป็นหยัง
อืม เป็นได้ลูกพี่ย่านแน่ละบ่ ปล่อยขึ้นหรือปล่อยลง เออปล่อยลงลองเบิ่งหั่นละพ่อใหญ่จูมเปียกของ สิรุดอยู่ดอกเดี๋ยวอัน ให้ลูกน้อง ถ่ายพ่อใหญ่แหล่ดึงหลอดลูกน้องสิดึงให้ดอก ถ่ายคลิปก่อน โซ่ผลงานพี่น้องเบิ่งว่าพ่อใหญ่แหล่เฮาได้ปลาลายบ่เนาะ
เพิ่นว่าน่ะ
อืมใส่ละปลาลูกพี่
ปลาเขาจะเห็น
เนี่ยคือจังเอาป
โอ้อันเป็นอาหารบ่
เอออยู่ภาคเทิงพุ่นเนาะ พี่น้องมาลุ้นพ่อใหญ่แหล่อีกเฮาดึงหลอบ ยังคือแลนออกไปนอกทีหลีทีหลีลูกพี่
น้ำมันนั่ง
คือว่าแล้วหลอมมันอยู่ผุนเนาะมันปลอมมันวิดแล้วมันก็ดึงออกไปเอามาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง
อ้าวรุ่นเบิ่ง
ฮะ ลุ้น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  จวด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  เฮินพี่น้องเขาจะเหล่เหล่าหิวขึ้นหิวขึ้นแล้วเบิ่งที่ หิว เอาเล่า หิวขึ้น แต่ถ้าเคยดึงกูมือก็บ่นักก็ได้เนาะเขาจะเหล่เนาะ เอาหิวขึ้นว่าเห็นแล้วบ่เห็นข้อแล้วบ่
ยัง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  โอ้
โอ้ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ดึงลายหลอบแล้วเอ้าหิวหิวเห็นแล้วพี่น้องเห็นข้อแล้วจับปับแล้วนี่ ข้อหลอบได้บ่แม่นข้อปลา จับปับโหลดพี่น้อง
โอ้
อ๋อ
อ่อน
เนียนมันขึ้นลูกพี่เนียน เนียน
จานคือ
เนียนพุ่นที่พี่น้องดึงเนียนคอยเนียนขึ้นแล้วมันจังขึ้นเนาะ เนียน หน่วยขึ้นมาแล้วเฮ้อ ก็มีปลาขาวหน่อยคือเก่าล่ะพี่น้องบ่พอสิเฮ็ดหยังได้ ขายก็บ่พอสิได้ก็นี่บ่บ่แม่นปลาขายขายได้อยู่ นักพ่อก็บ่พอสิได้ขายปลาขาวหน่อยบ่แม่นปลาเครื่องปลาข้างพี่น้องเอ้ย จกเอาลูกพี่จกเอาตืมกัน อ้าวพี่น้อง
กันพอถึงมาปน ปนก็บ่ได้อีกกลางหลาย
ปนก็บ่ได้อีกกลางลายหลุดแล้วเนาะลูกพี่เนาะ นานเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวใด อย่าว่าสั่นว่าซี่ไดถ่ายคลิปอยู่ไดหัน โอ้ยแล้วกันละเดี๋ยวจักหน่อย หลุดนังว่ามันของทั้งลงเนาะ <laughs> ของทั้งลงของทั้งลง
รุดแล้วบ่
หลุดแหละ มันของทั้งทั้งไตมันบ่ได้ของทั้งเทิงเจ้าเพิ่นใส่เครื่องดึงมันบ่ขึ้น
ของข้างใต้
อืมของทั้งไตก็เป็นนังว่า
ของข้างใต้แล้วเว้ย เหยียบมันน่าจะเป็นของเทิง
จะแล้วแต่มันของเทิงคือเพียคอยของทั้งเทิงดึงดึงเพียขึ้นแล้วหลุด นะพี่น้อง
นี่ตัวของตัวเฮาย้อนหันบ่
เออ หลุดเลยหลุดเลยพี่น้องพอในจูมเพียกหลุดเลย
โอ้ยพยาบาลน้อยตัวเดียวก็ ฉันมาเอายากใช่ดิ
แก้ก้นตัว
ยามเขาแก้ก้นเขามาง่ายแท้บัดตัวแก้เขามายาก
อ่า อ่า ก้นยังเว้าก้นยังหัน ก้นรอบคือเก่าหันแล้วเนาะ
เอ้ยของมองได้อีกหลายภพหลายแง่หลายมุมก็ดิ
อ่า
ฮะ
โอ้สาวใหญ่เลยมันหลุดละพุ่น ถ้าบ่ดึงขึ้นนี่ มันสิข้างกกไข่บ่ลูกพี่ ครับครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ใจเย็นใจเย็นนั่งถ่าอยู่หันละ นั่งถ่าอยู่ทั้งกลางหันละ ถ่ายคลิปพ่อใหญ่แหล่ดึงรอบก่อนจังสิไปดึงให้ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่อยู่ไกลแล้วมันหักบ่พอสิไปจับไปสาว อ่ะพุ่น อยู่กลางพุ่นพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่จูม
อ้าวเอาเมื่อพ่อได้ทอดให้หลานไปโรงเรียน
อืม
อันนี้หอดดอน
เออหอดอนตัวมันของทั้งลุมก็เป็นนังวะ เป็นแหละคือว่าหั่นแหละเนาะ
ทุกมาที่ตัวยินดีอยู่นี่
เออ แก้ก้นผูก้นพ่อใหญ่แหล่เอ้ยเฮา
โกนโกนโกน
ยังหลายหลังเลยพี่น้อง
แก้โกนแก้โกน ไป
ทีมพ่อใหญ่แหล่ทีมลงทีมลง มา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  โอ้ผมค้อนตัวนั้นพุ่นพุ่งลงโลงมาเลยพี่น้องเอ้ย ค้อนใหม่ใหญ่ เขาสวยเนาะรับโอ๊ตหมอมดามเนาะรับผิดชอบเพียกเนาะ
ของบ่เอา
อืม
กินให้ร้าน
ว้าว เออแล้ว
ช่วยวงมันก็ได้เศร้าเห็ด
เป็นได้ล่ะเมียเธอ อาการ
นักนะ
นักขันละ
ไม่ไหนล่ะ
มันถึงละเนาะ
มึงล่ะนัก เอาเลือดทิ้งเลือดตีกลับ
เออนักและอาการเมียบ่าวสวยพี่น้อง มีบ่าวสวยบ่สำบายอยู่โรงพยาบาลมันเนาะ ตับบ่เป็นโรคหยังก็
หลายลูกหลายแนว
เนาะ คือกระทึกขั้นเป็นแล้วคนเฮาพี่น้องเอ้ย
เป็นร่วมคนโลก
อืม ขั้นขั้นเฒ่าขั้นโอขั้นเป็นแหละมันก็แน่นั่นร่วมเบิดละโลกหั่น เอาเล่าพ่อใหญ่แลเล่า พูนพ่อใหญ่ดามก็ยกป้าขึ้นพูนเอา ทั้งเทิงพูน
โอ้เป็นไหน
ขอนได้ลูกพี่เอ้ย
เอ้ย
เอา ยาว
เอายาวสุด
ยาวคุณโอ้โอ้ตกเรือได้พ่อใหญ่แหล่ <laughs> ขาสั่นเทียเทียเทียแล้วเฮ้ย เอาเล่าขึ้นพ่อใหญ่แหล่เล่าขึ้น ปี๊บ เออปลาปากใหญ่หมดหรือปลาตอง
เลี้ยงสุดเลี้ยงสุด
เนียนขึ้นเนียนขึ้น ใส่ละปลาหัน ยังก่อยังขึ้นว่าสนันสนะผลใหม่
อุบาทนี่
เม็ดจีรีเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้มีพ่อโตเลย
โอ้
มีพอโตถิ่มลงอ่ำรถไปนี่แหละ
กิน
อืม เอามาลุ่นลังนี่ล่ะพี่น้องลุ่นลังนี่ล่ะสิไปดึงสาวเพียขึ้นให้พ่อใหญ่จูมาก่อน
ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรอีกเว้ย
จักแล้วสิสอนกันอยู่นี่ล่ะดึงเอาโลนะลูกพี่
คืออันเดียว
ว่า ว่าจะเห็นปอมมันเดียวกันละมันอยู่ฟังนี่มันอยู่ในฟังนี่
เนาะ
อืม เอาสาวอีพี่น้องลุ่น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 
เอาอีก
อืม ลุ่นตัวเห็นได พี่น้องเขาก็จะเบิ่งพ่อใหญ่แหล่คือยังนี่
ออกกำลังกายออกกำลังกายยามมื้อเช้า
จับ เออร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แหล่หกสิบปลายแล้วพี่น้อง หกสิบปลายแล้วยังแข็งแรงอยู่ได้ธรรมดาได้ หิว ห้าวขึ้นคือเก่าหันละ เออ จับข้อจับข้อ จับข้อรอบ จับข้อรอบ มันจะได้จับข้อปลาอยู่ประจักแล้วตัวนี้คืออยู่ได้ลูกพี่ คืออยู่ได้ คืออยู่ได้ตัวนี้หัน เม็ดอีกลูกพี่น้องเอ้ยเม็ดอีกละ ปลายังละต้นหน่อยๆแน่ๆปลาขาวหน่อย
เปลี่ยนหน่อย
ถ้าเปลี่ยนหน่อยบ่ลูกพี่บ่เออเอา ไปพี่น้อง
ชุ่มหน่อยไปนี่
อืมพอก็เพชรจะไปดึงเพียกให้พ่อใหญ่จูมก่อนบาท บาทนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อก็เพชรก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชม ช่องพ่อก็เพชรคนแคมโขงให้กำลังใจคอมเมนต์ทักทายครับผม กดไลค์กดแชร์อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องที่ยังว่าท่านได้ติดตามช่องพ่อก็เพชร ติดตามให้พ่อก็เพชรในเด้อครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ